ตอนที่เรียนปริญญาเอกได้มีโอกาสเข้าไปสอนคลาสแอนิเมชันคณะวิทยาศาสตร์นะเพื่อการสื่อสารวิทยาศาสตร์นะครับเวลาที่ผมสอนเลคเชอร์จะมีการใช้การ์ตูนในการที่จะอธิบายโครงสร้างอธิบายกระบวนการอะไรต่างๆให้นักศึกษาฟังตลอดก็รู้สึกว่ามันเข้าใจง่ายขึ้น คนอาจจะคิดว่าการ์ตูนมันเหมาะสำหรับเด็กเนาะแต่จริงๆนักศึกษาหรือแม้แต่ผมเองก็ยังอ่านการ์ตูนนะครับทุกคนเข้าใจอยู่แล้วว่าวิทยาศาสตร์บางทีมันเครียดเนาะ <laughs> การใช้การ์ตูนผมมองว่ามันอาจจะไม่ได้ทำให้ทุกคนเข้าใจทุกอย่าง แต่ว่ามันทำให้วิทยาศาสตร์จากที่มันเป็นยาขมเนี่ยมันหวานขึ้นนะครับมันเสพง่ายขึ้นแล้วก็มัน friendly มากขึ้นครับ สวัสดีครับพี่แก่น แก่นพงษ์บุญถาวรนะครับจบปริญญาเอกจากคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลตอนนี้เป็นนักผลิตสื่อวิทยาศาสตร์อยู่ที่โมรุนะครับผลงานอื่นๆมีทำแอนิเมชันให้กับศูนย์วิจัยจุฬาภรณ์แล้วก็สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยแล้วก็มีวาดรูปให้กับพิพิธภัณฑ์ที่อพวชนะครับแล้วก็มีทำหนังสือการ์ตูนวิทยาศาสตร์ให้กับสวทชแล้วก็สำนักพิมพ์จุฬาด้วยครับ ปกติเป็นคนชอบวาดรูปมาตั้งแต่เด็กแล้วครับระหว่างที่เรียนตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกก็มีการรับงานวาดรูปอยู่แล้วมาตอนที่เรียนปริญญาเอกอาจารย์ป่วยที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาก็ได้ชวนให้มาทำงานกับโมรุโมรุมาจากคำว่ามหิดล Oxford Tropical Medicine Research Unit ครับเป็นหน่วยงานของ Oxford ที่มาตั้งฐานในประเทศไทยด้วยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยมหิดลก็จะทำ research เกี่ยวกับโรคในเขตร้อนต่างๆรวมถึงการสื่อสารแล้วก็ลงชุมชนนะครับ หน้าที่หลักๆต้องเข้าไปหาผู้เสพสื่อก่อนอาจจะเป็นชาวบ้านผู้คนที่อาจจะต้องการเสพสื่อของเรานะครับเข้าไปทำการศึกษาว่าเขาเนี่ยชอบสื่อแบบไหนนอกจากนั้นก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาทางวิชาการนะครับแล้วก็ค่อยไปนั่งเลือกว่าเราจะผลิตสื่อออกมารูปแบบไหนที่จะตรงกับการสื่อสารที่เราอยากได้อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการพัฒนาประเทศนอกจากนั้นมันยังมีเรื่องอย่างอื่นอีกอย่างเช่นสุขภาพแล้วการที่จะทำให้คนเข้าใจวิธีการดูแลตัวเองวิธีการหาความรู้ใหม่ๆหรือเข้าใจกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญอาชีพที่ทำสื่อวิทยาศาสตร์ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งที่จะเข้ามา ช่วย support ทำให้การเรียนรู้วิทยาศาสตร์มันง่ายขึ้นทำให้การเข้าใจเรื่องสุขภาพการดูแลตัวเองง่ายขึ้นนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีผลช่วยในการสื่อสารหรือช่วยประชาสัมพันธ์หลาย ๆ อย่างนะครับอย่างเช่นตอนช่วงที่มีโควิดเชื้อดื้อยามีมาลาเรียนะครับมีโรคอื่น ๆ มีโรคไข้เลือดออกนะครับมีโรคอีกหลายอย่างมาก ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตการที่เราทำให้คนตระหนักเข้าใจความรู้ทางวิทยาศาสตร์พวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าเกิดว่าเราจะสู้กับเชื้อโรคที่มันเกิดขึ้นในอนาคตรวมถึง เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะพัฒนาเด็กๆนะครับเพื่อให้การศึกษาของประเทศไทยเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับในการพัฒนาประเทศต่อไป ขั้นตอนนี้จะส่วนใหญ่จะแล้วแต่โปรเจกต์นะครับโดยมากเราก็จะเริ่มจากการที่เราวางแผนก่อน สิ่งที่เราอยากจะสื่อเนี่ยมันคืออะไร ทีนี้ก็ลงชุมชนนะครับเข้าไปคุยกับคนที่เขาเป็นเป้าหมายของเรา สื่อที่เขาชอบเสพเนี่ยมันคือแบบไหน สิ่งที่เขาไม่เข้าใจคืออะไรนะครับแล้วทำไมเขาถึงไม่เข้าใจ ต่อมาหลังจากที่เรารู้แล้วเนี่ยว่าเขามีปัญหาในการเข้าใจเนื้อหาวิชาการตรงไหน เราก็จะต้องมานั่งทำการวิเคราะห์ให้เรื่องเนี่ยมันง่ายขึ้นได้ยังไง สื่อแบบไหนที่เหมาะนะครับที่จะเอามาใช้ในการ simplify เรื่องนี้ ปัจจัยการเลือกใช้สื่อขึ้นอยู่กับกลุ่มเป้าหมายเลยครับ อย่างเช่นอายุของกลุ่มเป้าหมายนะครับ หรือว่าไลฟ์สไตล์ของกลุ่มเป้าหมาย สถานะ ของกลุ่มเป้าหมาย เช่นเขาเป็นผู้ป่วยหรือเปล่า หรือเป็นนักศึกษา หรือเป็นเด็กๆ อันนี้เนี่ยเป็นปัจจัยหลักเลยในการที่เราจะใช้เลือกว่าเราใช้สื่อรูปแบบไหน อย่างเช่นอาจจะใช้ไดอะแกรมหรือเป็น Infographic ที่ทำให้เรื่องง่ายขึ้น สื่อที่ผมถนัดเลยจริงๆ คือการ์ตูนครับ สมัยตอนที่เริ่มรับงานเนี่ยผมจะวาดรูปเป็นรูปเหมือนเป็นหลัก เพราะว่าในวงการวิทยาศาสตร์เขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า scientific illustration หรือการวาดภาพเชิงวิทยาศาสตร์แท้ๆ แต่ว่าภาพเหมือนมันดูสวยก็จริง แต่ว่ามันอาจจะขาดเรื่องราว ขาดความน่าสนใจในแบบอื่นๆไป ผมก็เลยย้อนกลับมาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนชอบอ่านการ์ตูนเนาะ ก็เลยเอาการ์ตูนตรงนี้มาช่วยทำให้การสื่อสารวิทยาศาสตร์มันดีขึ้นได้ ฉะนั้นตรงนี้กลายเป็นสิ่งที่ผมถนัดไปเลย คือผมไม่สามารถเรียกตัวเองว่าเป็นศิลปินได้ สมมุติว่าเราจะทำงานให้ใครเสพเราก็จะต้องไปนั่งทำความเข้าใจก่อนนะ วางแผนก่อน พยายามที่จะไปหา reference เอามานั่งดู เพื่อที่จะเตรียมตัวก่อนเลยว่าเราจะใช้ ลายเส้นไหนดี เราใช้สีโทนไหนดี จะให้ดูสนุกสนานไหม จะให้ดูซีเรียส เราก็ต้องทำการหาข้อมูลให้ชัดก่อน เวลาที่เราทำงานการ์ตูนไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพการ์ตูนช่องหรือการทำแอนิเมชันเราจะต้องมีการวางแผนที่ดี ก็เริ่มจากการที่เรามานั่งเรียง storyline ก่อน มันจะมีจุดไหนที่เป็นจุด peak ของ story จะมีจุดจบยังไง จะมีการบิวอัพอารมณ์เนื้อหายังไง ให้มันกลมกลืนไปกับเรื่อง โดยที่ไม่หนักเกินไปสำหรับผู้เสพ หลังจากนั้นปกติแล้วเนี่ยผมจะทำงานกับทีมงานอีกคนนึงนะครับ เราจะมีการร่างภาพนะครับ แล้วก็ทำเป็น storyboard แล้วเราก็จะมานั่งคุยกับคนที่ดูแลเรื่องคอนเทนต์ของเรื่อง ก็จะมีการปรับแก้อยู่สัปดาห์ถึง 1 เดือนนะครับหรือเกินกว่านั้น เพราะว่าการที่จะให้ภาพกับเรื่องเนี่ยมันไปด้วยกันได้อย่าง smooth ที่สุดเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เราก็จะเริ่มทำการทำตัวเนื้องานจุดตัวเนื้องานจริงๆจะเสร็จเร็วมาก 1-2 สัปดาห์ก็คือเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นการปรับแก้ ซึ่งการปรับแก้เนี่ย เราจะต้องมานั่งคุยกันกับผู้ร่วมงาน แล้วเราก็จะไปลองเชิญ Target หรือเป็นผู้ที่จะเสพสื่อของเรา มาช่วยนั่งดูว่ามันมีตรงไหนที่เขาไม่ชอบไหม มีตรงไหนที่ควรปรับแก้ไหม แล้วจากนั้นเนี่ยก็จะทำการปรับแก้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้เวอร์ชันที่สมบูรณ์ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นงานแอนิเมชันก็จะมีจุดที่เพิ่มเติมขึ้นมาเรื่องของเวลาเรื่องของ timing ในการเคลื่อนไหว อาจจะต้องไปหาไม่ว่าจะเป็น background music หรือ sound effect ที่เข้ากันกับอารมณ์ของตัวเนื้อหาด้วย ตรงนี้จะเป็นส่วนที่เราต้องปรับจูนกันค่อนข้างเยอะ สุดท้ายเนี่ยเราก็วิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับแพลตฟอร์มที่เราจะใช้ในการปล่อยสื่อของเรา ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรืออาจจะเป็นการส่งไปตามกลุ่ม LINE อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องมานั่งคุยกับทีมอีกทีหนึ่งว่าเราจะสื่อสารแบบไหนที่จะได้ผลดีที่สุด อย่างแรกที่ต้องมีก็คือความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ แล้วก็มีทักษะที่เป็นการตัดสินใจตรรกะทางวิทยาศาสตร์ และต้องเข้าใจดีพอนะครับที่จะ simplify หรือทำให้มันง่ายขึ้นได้ โดยที่ไม่มีการตัดทอนส่วนที่สำคัญของเนื้อหาออกไป อย่างที่ 2 ทักษะเกี่ยวกับการทำสื่อที่เราถนัด มันไม่ได้ติดอยู่แค่ว่าต้องเป็นการ์ตูนต้องเป็นนักวาด อาจจะเป็นแต่งเพลง งานเขียนหรืออาจจะเป็นอย่างอื่น ก็คือเราต้องมี skill ที่เราถนัด อีกอันนึงที่ผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือทักษะในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพราะว่าเวลาที่เราทำเป็นอาชีพ บางครั้งตัวงานเนี่ยมันเหมาะสมกับการใช้อย่างอื่นนะครับเราอาจจะต้องเรียนทักษะเพิ่มเติมอย่างเช่นการตัดต่อวิดีโอ การทำแอนิเมชันแล้วก็เลื่อนเข้ามาเป็นเวกเตอร์แอนิเมชันคือเรียนรู้สื่อใหม่ๆตลอด เรียนรู้วิธีการทำงานใหม่ๆตลอด อีกอันนึงอาจจะไม่ใช่ทักษะ แต่ผมว่าเป็นทัศนคติ เวลาที่เราทำงานในรูปแบบนี้ครับมันจะมีช่วงที่จมอยู่กับงานแล้วต้องเหนื่อยนะครับงานพวกนี้เหนื่อยมาก ถ้าเกิดว่าทัศนคติของเราต่อตัวงานไม่ดีเนี่ยก็จะมีปัญหา ถ้าเกิดเราจะทำงานที่สนุกออกมาได้เนี่ย คนทำต้องสนุกกับมันก่อน ถ้าเราสนุกไปกับมัน มันจะรู้สึกว่าไม่เหนื่อยเลย เวลาที่เราได้เทคนิคใหม่ๆมาเหมือนเราได้ของเล่นใหม่ครับเราก็จะลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ โดยที่มันไม่ขัดกับตัวของเราเอง ต้องสนุกครับ ต้องสนุกกับมันก่อน ผมว่าไม่ค่อยเยอะนะครับ คิดว่าเป็นสาขาที่อาจจะใหม่แล้วก็ไม่ค่อยมีคนนิยมกันเท่าไหร่ คือนักผลิตสื่อส่วนใหญ่แล้วมักจะผลิตสื่อทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีนักวิทยาศาสตร์เข้าไปทำการจ้างมานะครับ แล้วก็ทำการคุยกันถึงจะได้เนื้องานออกมา แต่ว่านักวิทยาศาสตร์ที่ผลิตสื่อเองตอนนี้จริงๆที่ผมรู้จักมีไม่กี่คนครับ แต่ก็อาจจะมีเยอะขึ้น เพราะว่าคนก็มีการสนใจเรื่องวิทยาศาสตร์มากขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเรื่องการทำสื่อมันก็ง่ายขึ้นมากๆ มีการใช้แท็บเล็ต มีการใช้มือถือในการที่จะทำงานพวกนี้ได้ด้วยแล้ว น้องๆที่อยากจะเป็นนักผลิตสื่อวิทยาศาสตร์ อย่างแรกที่ผมอยากให้เตรียมตัวนะครับ ก็คือการเสพสื่อให้เยอะ สื่อเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา จะได้เข้าใจรูปแบบการเสพสื่อของคนนะครับ จากสมัยก่อนอาจจะเป็นอ่านการ์ตูน เดี๋ยวนี้ก็มีเว็บตูนโผล่ขึ้นมานะครับ หรือว่ามีการ์ตูนในโซเชียลมีเดีย จะเห็นว่ารูปแบบของสื่อเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปไวมาก อีกอันนึงที่อยากให้เตรียมตัวก็คือให้ลองไปเรียนรู้ว่าตอนนี้มีเทคโนโลยีอะไรออกมาบ้างนะครับสำหรับการผลิตสื่อ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่มันออกมาใหม่ๆนะครับมีอัปเดตอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าเรารู้เทคนิคมากกว่าคนอื่น เราอาจจะทำงานเหนื่อยน้อยกว่าคนอื่น ได้งานที่ดีกว่าคนอื่น แล้วก็ทำให้เราสามารถเพิ่มคุณภาพนะครับแล้วก็ปริมาณของงานที่เราสามารถรับได้ อีกอย่างนะครับที่อยากให้เตรียมตัวก็คือให้ทบทวนเนื้อหาวิชาการ เนื้อหาวิทยาศาสตร์ แล้วก็หรือเรื่องอื่น ๆ ที่เราอยากจะใช้ในการสื่อสารให้ดีนะครับ วิทยาศาสตร์เนี่ยมีอัปเดตตลอดเวลา ความรู้ที่เราเคยมีมันอาจจะ เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ได้ เราควรที่จะต้องอ่านข้อมูลใหม่ๆนะครับแล้วก็ทบทวนข้อมูลเก่าๆที่เรามี อย่าให้มันเลือนหายไป มันอาจจะทำให้มีการสื่อสารที่ผิดพลาดอาจจะมีการสื่อสารที่ไม่ตรงไปตรงมาหรือมีความกำกวมอยู่ ก็อยากให้คิดถึงคนที่เขาเป็นคนเสพสื่อเยอะๆนะครับ คนที่เราอยากจะสื่อสารให้เขาฟังได้เห็นงานของเราเนี่ย เขาจะเข้าใจมันหรือเปล่า เขาจะชอบมันไหมนะครับ คิดในมุมของคนที่เป็นเป้าหมายให้ดีนะครับ ถ้าเกิดใครเคยเห็นญี่ปุ่น หนังสือเรียนบางอย่างที่เป็นระดับมหาวิทยาลัยเขาก็ใช้การ์ตูนเข้ามาช่วย เขาก็ใช้สื่อหลาย ๆ อย่างเข้ามาทำให้คนเขาเรียนได้ง่ายขึ้น จากฝั่งอเมริกาก็มีหลายเล่มมาก ๆ ที่วาดรูปได้ดีมาก ๆ นะครับ แล้วก็ทำให้เด็ก ๆ เกิด inspiration เกิดความอยากเรียนรู้ เกิดความหวังในการที่จะเรียนวิทยาศาสตร์มากขึ้น จีนเกาหลีเดี๋ยวนี้ก็ทำสื่อวิทยาศาสตร์ที่เป็นการ์ตูนออกมาได้ดีหลาย ๆ อันเลยนะครับ ถ้าเกิดในประเทศเราให้ความสำคัญกับ สื่อวิทยาศาสตร์ดีๆ ให้มันมีเยอะๆ เพียงพอต่อการเสพนะครับ แล้วก็มีหลากหลายสำหรับทุกคน เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยาก เสพการ์ตูนวิทยาศาสตร์ แต่เป็นการ์ตูนแบบที่เราอาจจะไม่ได้ชอบรสนิยมของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดเราในอนาคตประเทศไทยเรามีวิทยาศาสตร์ให้เลือกหลากหลายมากขึ้น น่าจะทำให้การศึกษาวิทยาศาสตร์ แล้วก็การพัฒนาทางเทคโนโลยีในประเทศไทยดีขึ้นไปตามลำดับนะฮะ